สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ พี่อะไรครับยังไม่รู้จักชื่อเลย
ชื่อจูนค่ะ
พี่จูนกับ
จักรครับ
พี่จูนกับพี่จักรมาเที่ยวสวนนะครับเป็นสวนโกโก้อินทรีย์นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยมีความพิเศษก็คือเราจะปลูกทุเรียน คือเมื่อก่อนเนี่ยจังหวัดชุมพรเนี่ยครับเต็มไปด้วยคนปลูกทุเรียนไม่มีใครรู้จักโกโก้แต่ว่าโกโก้เนี่ยอยู่คู่กับจังหวัดชุมพรมา40 ปีแล้วครับปี 2525 เป็นปีที่ทาง ศูนย์วิจัยพืชสวนกระบี่นำต้นพันธุ์มาให้กับศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรก็เลยเราได้มีต้นโกโก้กันประจวบเหมาะกับปี 2532 พายุเกเข้า ทางศูนย์วิจัยเล็งเห็นว่าโกโก้เนี่ยมันปลูกแล้วมันโตเร็วมาก2 ปีมันเป็นลูกแล้วนะครับตอนอายุ2 ปีก็เป็นลูกแล้วและที่สำคัญก็คือโกโก้เนี่ยถ้าได้ดินดีน้ำดีแสงดี มันจะออกลูกไม่มีฤดูกาลนะครับเหมือนกับตอนเนี้ยเราตัดทุเรียนเราไม่มีลูกแล้วแต่โกโก้เห็นไหมครับเรายังมีลูกอยู่นะครับมันก็จะติดดกนะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับว่ามันดกขนาดไหน <laughs> อันนั้นก็คือแบบคือสุกไปเก็บไปครับนะฮะโกโก้มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับสุกกันอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นทางเงี้ย แล้วผมก็ มีคาเฟ่ของผมผมก็ขายในคาเฟ่แปรรูป คือริมรั้วเราก็จะมีส้มจี๊ดเหมือนกับส้มจี๊ดเนี่ยเราก็จะมีแกงส้มทุเรียน
ครับ
นะครับของเราก็จะเป็นอินทรีย์ดูได้ไงว่าอินทรีย์พี่ดูไส้เดือนขี้ไส้เดือนเห็นไหมฮะเนี่ยนี่ครับ คือถ้ามีอินทรีย์ไส้เดือนจะไม่มา
ครับ
ถ้าพี่ใช้เคมีไส้เดือนตายหมด จุลินทรีย์ในสวนตายหมดครับเราก็เลยเราปลูกไปขายไปแล้วทุเรียนช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่น่าเป็นห่วงของวงการทุเรียนพี่ทุเรียนราคาถูกมาก แต่ของผมไม่ตกผมขายแพงเหมือนเดิมเพราะเราเป็นทุเรียนอินทรีย์ ครับแล้วเราก็มีเพจของเราเองเราก็สามารถขายเรามีคาเฟ่เราก็ขายกับลูกค้า เข้าไปเราไม่ได้ซีเรียสครับเราค่อยๆตัดขายแต่ถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปที่เขาทำเคมีน่าสงสารมาก ตอนนี้คือราคาไม่ได้ครับ โกโก้เป็นพืชที่แบบปลูกง่ายง่ายจริงๆไม่ต้องดูแลอะไรเลย อันนี้ก็คือปลูกเพื่อถ้าลมพัด สังเกตว่าทุเรียนเราต้องเอาไม้ค้ำใช่ไหมครับแต่ถ้าพอมีต้นโกโก้เนี่ยผมก็ดึงเชือกมาที่ต้นโกโก้เลยให้ต้นโกโก้เป็นหลัก
ครับ
ต้นโกโก้เป็นพืชที่แบบว่า ไม่มีใครสนใจอยู่แล้วไม่ต้องมียาไม่ต้องมีอะไรอยู่แล้ว
ไม่ต้องมียาไม่มีแมลง
ไม่มีแมลงมีก็กินไปเถอะเพราะว่าใบกูเยอะ
ใบใหญ่
ใช่ครับเนี่ยครับมันก็จะดกอย่างนี้ครับตั้งแต่โคนไปเลย ดกอย่างนี้เป็นพวงๆเนี้ยครับ
คือต้องแต่ว่าอะไร
ผม ปุ๋ยเนี่ยเราทำแบบอินทรีย์เรามีปุ๋ยทุกวันอยู่แล้วครับเรามีไส้เดือนมาเนี่ยฮะดินของเราดินเราจะนุ่ม ครับ
อันนั้นต้นมันกี่ปีแล้วอะคะ
ต้นนี้ประมาณ3 ปีครับต้นนี้ประมาณ3 ปี
พูนี่3 ปีนะ
3 ปีเองต้นนี้ เนี่ยครับ3 ปี
แปลว่า
โตเร็วมาก
พูดรอได้อยู่
แต่ทำเยอะ ทำไปแก้ปัญหาให้กับโคราชเดี๋ยววันที่13นี่จะไปเปิดที่โคราช มีที่หนองคายแล้วมีที่พะเยาแล้ว คือใครที่บอกว่าปลูกว่าไม่มีที่ขายผมไปตั้งให้เลยแต่ว่าผมต้องเก็บสถิติคือ 30,000 ต้นผมถึงจะไป ผมก็จะยก
ถ้ามีที่ดินให้ปลูกได้30,000ต้นถึงจะให้
เครื่อง 30,000 ต้นผมตั้งโรงงานให้
อ่า
อ๋อเราต้องปลูกก่อนให้ถึง 30,000ต้น
ครับ คือไม่ต้องเราปลูกรวมๆกันหลายๆคน30,000 ต้นมันไม่ได้เยอะนะครับมันแค่300ไร่
อ่า
300ไร่แต่ไม่ใช่ที่เราคนเดียว
ครับ
หลายๆคนไปสร้างอาชีพหลายๆคน
รวมๆกันให้ได้ 30,000 ต้น
แต่ไม่ต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ไม่ต้องไปรวมมาอันนี้เป็นสมาชิกแล้วผมจะไปสอนเรื่องการทำวิสาหกิจแบบที่ผมทำอ่ะ
อืม
คือผมเอาความสำเร็จของผมเนี่ยไปเล่าให้ฟังเลยว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วเปิดให้ลอกทุกวันนี้เรามีอบรมฟรีทุกเดือน
ครับ
แล้วก็สอนความรู้ที่มันถูกต้องเกี่ยวกับโกโก้เพราะว่าคนน่ะมีทัศนคติที่ลบกับโกโก้เพราะว่าปลูกแล้วไม่มีที่ขาย
อืม
ปลูกแล้วไม่รู้จะขายใครทั้งที่ทุกคนก็กินช็อกโกแลต
อืม
แล้วช็อกโกแลตนี่กินระดับโลกนะครับ
อืม
เราขายได้ทั้งโลกส่วนทุเรียนเราขายแต่จีน5 มณฑลเอง
อืม
เรายังแห่กันปลูกแทบตาย
อืม
ถูกไหม
โอเคถ้าเราได้โกโก้แล้วเราไปทำอะไรมันต่อ
ไอ้นะครับเราก็จะทำไวน์
อืม
ตัวปุยขาวๆนะครับเราทำเป็นไวน์
อืม
เดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดูสักลูกนึงนะฮะ
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่อะคะ
ตรงนี้20ครับ
อืม
ใช้กี่คนดูแลแค่20
2 คนฮะ
สองคนเองเหรอ
เนี่ยก็มีบ้านลูกน้อง2 คน อันนี้ครับนี่ก็
โอเค
เนี่ยปุยขาวๆปุยขาวๆนี้คือถ้าเราเอาไปแช่น้ำแล้วมันจะพองเหมือนกับเยลลี่
อืม
มันจะพองเลยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโกโก้จุ๊ย
อืมอืม
ก็ถ้าที่กรุงเทพก็แก้วละประมาณ 80คือถ้าอยากกินก็ไปเจอผมที่งานกาชาดทุกปี
อืม
<laughs>
ทุกปีครับก็จะมีน้ำโกโก้สด
ครับ
น้ำโกโก้สด
ไปขาย ใช่ครับคือปุยตรงเนี้ยนะครับทานได้นะครับนี่แกะสดๆเลยนะครับ
เราใส่ปากได้เลย
ทานได้เลยเหรอ
ครับอมมันเล่นเปรี้ยวๆประมาณเลยครับนะครับ
เปรี้ยวหวาน
โอ้เหรอ
ใช่ครับแกะให้เลยครับเรามากินลูก
ผลไม้
อืม
ชิม
นะครับ
อันนี้คือก่อนจะเป็นช็อกโกแลต ก่อนจะเป็นช็อกโกแลต เราก็เอา
อร่อยนะ
ได้เนื้อได้อะไร
ครับเราก็เอาอันนี้ครับไปหมัก
อืมแล้วเราก็คายออกได้เลย
เอาไปหมัก ใช่ครับ
ได้
ก็
ลื่น
ลื่นแล้วก็พอเราถ้าหมักเราก็จะเอาเม็ดเนี้ยครับ
อร่อยอ่ะ
นะ
อืม
เอาเม็ดเนี้ยไปทำการหมัก ประมาณ 3-5 วัน เม็ดจะเป็นสีส้มถึงจะเอาไปตากแดด
อืม
หลังจากนั้นไอ้เปลือกที่มันเป็นขาวๆเนี่ยมันก็จะเป็นชามีเมื่อกี้เห็นชากับเบียร์ไหมครับ
อืมอืม
มันจะมีชาโกโก้
แล้วก็ไปหมักเป็นเบียร์ได้
แล้วผมก็เอาเปลือกชาไปเติมกับ hop ก็ทำเป็นเบียร์โกโก้เป็นคราฟโกโก้
อืม ครับ
ที่เป็นขวดเห็นไหมแต่ว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมันน่าจะหมดเมื่อวันนี้
ครับ
เพราะเมื่อวานจัดสัมมนา เขาก็มาเหมากันหมดเลยอร่อย
สิ่งที่มีค่าที่สุดคือเม็ดเขา
ครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นเม็ดช็อกโกแลตก็คือถ้าเป็นโกโก้ nib เนี่ยฝรั่งคือเขาจะใช้เครื่องสีแต่ผมเนี่ยผมจะให้ชาวบ้านในละแวกเนี่ยแกะเปลือกผมให้ค่าแกะกิโลละ50สำหรับเกษตรกรคนแก่คนเฒ่าในสวน เราไม่ต้องให้เขาอยู่แบบชะตากรรมแบบพึ่งเงิน600 บาทอะไรเงี้ย วันหนึ่งทำงานแบบขี้เกียจ slow life สัก4 กิโล
อืม
ก็ได้200
อื
บวกกับเงินที่รัฐให้อีก20 บาทก็เป็น220ผมก็ว่าเนี่ยผมแก้ปัญหาให้กับประเทศได้แล้ว
ครับ
นะครับแค่ทำโกโก้เนื้อด้านในเราก็ทำการบด grinding เห็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ ในห้องน้ำที่เข้าห้องน้ำไหมครับ จะมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่า
แดงสองตัว อ๋อไม่ใช่อันนั้นคือกระเทาะ
ไม่ที่มีโนนิ่งตัว
ตัวใหญ่ตอนนั้นก็คือกำลังผลิตวันละ100 กิโล
อ๋อ
แต่ว่าผมไม่มีวัตถุดิบผมก็เลยต้องทำเครื่องเล็ก
เครื่องเล็กสองตัวที่เป็นสีแดง
ทุกวัน คือเราต้องทำทุกวันจริงๆเรามีทั้งหมด4ตัว
ๆครับ
คือถ้าทำ4ตัวคือวันละ12 กิโล
อืม
อืม
โกโก้แปรรูปแล้วผมขายกิโลละ1,000
อืม
อืม
ก็สามารถทำเงินได้วันละ 12,000 ทุกวัน
อืม
อืม
แต่วันนี้ปัญหาคือเรามีวัตถุดิบน้อย
อ๋อ
ครั้งหนึ่งกี่วันคะสามอ๋อวันเดียวเองเหรออ๋อ
วันเดียว คือถ้าทำแบบ ที่เขาบอกว่า7 โมงเป็น3 วัน72 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือก็ทำได้แต่ผมว่า มันเล่าเรื่องที่มันนานเกินไป
อ่า
คือวันนี้ลูกค้ากำลังอยากกินเลยมันต้องเด็ดแล้วก็ให้กิน
<laughs>
ไม่ใช่แบบเดี๋ยวรออีก3 วันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวมาสั่งก็ต้องโอเค
ใช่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 อันเนี้ยก็คือเป็น story ส่วนเปลือกมันสามารถไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวได้นะครับทานได้นะครับเปลือกไข่ได้เปลือกมันทานได้เนี่ยเนื้อมันก็ทานได้เนื้อตรงเนี้ย
อืม โอเค
เนื้อตรงนี้ถ้าไปที่ร้านมันจะมีตำโกโก้กินไหมครับดูเมนูนั้นยัง
อ๋อ อ๋อ ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้
ครับ
เลยเดี๋ยวเราต้องไป
ทานเลยค่ะ
อันนี้ตำโกโก้ก็จะใช้เปลือกข้างในมันก็ตำ
ลอง
นี่รีบมาแล้วลืมของที่ซื้อไว้ที่ร้านเลยค่ะ
หวานหวาน
โอ้เป็นโชคดีครับต้องมากลับไปใหม่
ป่าบอกว่าเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวส่งไปเสร็จ อืม
ครับอันนี้คือเป็นคาร์บอนเครดิตได้เป็นชีวมวลได้
ขออนุญาต
โอ้
นี่พี่อยากรู้จังเลยว่าการดูแลต้นโกโก้นี่มันยากไหมคะ
ก็ไม่ได้ดูอะไรฮะ คือของผมผมก็จะปลูกไว้คือผมจะไม่มีการดูไม่มีการรดน้ำอะไรเลยเพราะว่า เรารดน้ำทุเรียนมันก็ได้ไปด้วย
จืด
แล้วถ้าอากาศเราปลูกในกรุงเทพอย่างเงี้ย
ไม่มีเหรอคะ
คุณภาพ ของต้นมันจะออกมาไหม
คือเกษตรรู้เพียง3เรื่องเราโดนหลอกทั้งโลกเราโดนหลอกหมดเลย ดินน้ำแสงรู้แค่นี้พอ
อืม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 
ไม่ต้องรู้ NPK หรอก NPK เป็นตัวที่เอาไว้หลอก พวกเรา จุดดูรอบผมนะเป็นเคมีหมดเลยพี่ดูเห็นหญ้าที่มันตายไหม
อืมอืมอืม
ไส้เดือนทุกสวนไปวิ่งมานี่หมด ผมเป็นคนโคตรที่มีบุญเลยเพราะว่ากูกำลังจะตายไอ้ช่วงไอ้นกก็ฉีดยาไอ้นกก็ฉีดยามาวิ่งมาผมมันก็เลยมาไข่เนี่ยเหยียบไปปุ๊บก็เป็นขี้ไส้เดือนละเห็นไหมครับนี่ขี้ไส้เดือนเห็นไหม ก้าวไปตรงไหนก็เป็นขี้ไส้เดือน แล้วพี่รู้ไหมว่ามันมีกี่ล้านตัว
อืม
พี่เคยทำบุญทีหนึ่งเป็นสิบสิบล้านตัวไหม แล้วสวนผมเนี่ยจะมีผึ้ง ถ้าพี่ฉีดเคมีนะกูก็ตาย
มีรังผึ้งไหมคะมีน้ำผึ้งไหมคะ
มี ที่นี่เดินโดนต่อโดนแตนต่ออย่าตกใจ อินทรีย์จะเป็นแบบนี้
อืม
ครับแต่สิ่งที่พี่ได้คือพี่หายใจเต็มปอด แล้วมีความสุขที่ได้ช่วยคน
อืมชุมพร
บุญมันจะพามาแบบเนี้ย
ได้ข่าวว่ามีสวนที่ทำน้ำผึ้งดีๆด้วยวัดป่า
ผม ใช่ครับ ใช่ครับมีสวน
อวดชุม
อวดชุม
ให้ไปดูที่อวดชุมเขาจะ
อวดชุม
ทำรังผึ้งไปไว้ตามสวนต่างๆที่เขาต้องการเขาไปทำให้ถึงที่เลย
อืม
แล้วก็เขาก็มาเก็บเกี่ยวตามหลัง
อันเนี้ย perfect food คือถ้าทำเป็นเมล็ดแห้งเมื่อกี้ผมคิดให้กับลูกสดนะแต่ถ้าซื้อต้นพันธุ์จากผมอ่ะผมไม่ได้คูณ15ผมคูณ20สมาชิกผมจะได้โลละ20 บาท
อืม
เมื่อกี้ถ้าคูณ20เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้คูณ15ได้40,000ถ้าคูณ20ก็คือ60,000ถ้าทำได้ประมาณนี้ก็เฉลี่ยประมาณ100,000หักให้ลูกน้อง2คนคนละ10,000เหมือนผมเนี่ยลูกน้องค่าจ้างเดือนละ9,000เราซื้อข้าวสารได้อีกดูมีบุญคุณ